แม่นแม่น
เอาครับมื้อนี้มาแทงปลา
เรียกว่า
โอ้ยอยู่นี่เบิ่งตัวนี้ตัวนึง
ไหลครับ นี่
เดี๋ยวมือกันมัน
ปลาไหลแบบน้ำมันแห้งสาเราเนี่ย
บ่นี่ อีหลีพ่อไอ้โกแทงอยู่นี่มันแล่นมาที่ห้องเอียกอยู่นี่นี่หูมันมาพี่
แห้งน้องเราเนี่ย มาหาเมืองหูมันแทงครับไป
สิกลคือสิบ่กลน่ะ
เดี๋ยวคนเหลวต้องคนเลยก็ได้
คนหมดเลย
คนนี่เห็นเหลี่ยม
คนเห็นแล้วมันก็ยังดอนมือมันคือมันแหลม วันมันอ่อนหรอมันเด้งขึ้นทีนี้ หมายว่าหมายว่าไง
เฮ้ย
เดี๋ยวข่อยแทงข่อยแทง
ขันมันถือขันมันถือมันดูดมือตื้อๆหลดตัวโดน
โอ้มันก็ดูๆนั่นล่ะ
อย่าเพิ่มเลี้ยง
ที่พี่เบิ้ง
โอ้ยมันเป็นดินแกนดึก เลี้ยง อย่าเพิ่มมันก็ถือ มันดูดมือกูก่อนนะ
เออมันก็ยังดันหันกลับขึ้นนี่ไง ว่าว่า
ดินแกนโอ้
หืม
ดินแกนดินแกน
มันไปถึงไหม
ดินแกนหรอ
โยกขึ้นไหมมันโยกขึ้นแท่งลงไหม
หอดวันนี้มันก็สิรุดแล้วล่ะครับเอ้ยดิแกน
ดินแกนหรอ
อยู่หูมันพร้อมผู้ใดนี่ ว่ามันปลดเอียนข่อยหนีบ่อยู่นี่เขาว่า
เจ้า
ฮ่า
แท่งถึงเราเพิ่นถึงเราบอกเจ้าถอดแหลม
ข่อยนี่แทงมาที่นี่เขาว่าพ่อโกถือกันเลยหรือเบิ่ง นั่นน่ะ
แทงไหมครับแทงเอาไหม
บ่แม่น
เบิ่งที่ล่ะ
นี่ครับแทงเอียนโคกไป
แกนยังมาห่วย เอ้ย
ได้ว่ากุญแจ กุญแจพญายนุ่งว่า
เบิ่ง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 
มันคนบ่ได้มืออื่นมือยังมาเอาแล้วกำลังคนย้ายของ
ก็ใหญ่ของเราอยู่ แต่ว่าหูอยู่ไส
นี่คือปอดมัน
ตายเหรอตีกงอน
ที่หูนึงยางไง
โอ้นี่เป็นปอด
งอนมึง
ยางไง
หมูเอียนโคกก็มีเลยครับโอ้คักคักคัก
ขุดเลย ไปยุ่งโคกนะ
เนี่ยใส่หูนึงมึงไงใส่
แค่นั้นน่ะก็อยู่หูมันเป็นหูมันมาอยู่เนาะ
เออมองนั้นรถมาโค้ไหม
จับก่อนเลย
ใช้ที่จับตัวนี้สั่งให้เพื่อนเห็นก็ดีตัว
อ่ามันพอดีแล้วคนมันจะได้เงิน แต่ว่าโอ้ยข่อยบ่ได้บอกคือคือบ่ฮือตัว
หา
ผู้ใดวะ
แนวกิน
ข่อยอยู่ผมอยู่
เที่ยงครับนี่ผัดเผ็ด
สร้างมัน
นี่ก็ว่าอุ้ย
ปลาไหล
วันแรกนั่นน่ะ
คือดีแต่จกสั่งให้ผมก็ว่า
อ้อมปลาไหลนี่
ผมแม่นเด้เขาว่าผมอยู่เขาว่าซั่นที่ว่า
ถมให้เลยบาดจกแล้ว
รวมแรงรวมมือกันลุ่มแทงปลาไหล
ค่าบ่หรอ
เอ้า พวกกุ้มก็สิเป็นอ่ะ
เออเอามันถึกใจเจ้าซะเศร้าแข็งละ
เอ้า
ยอมแพ้
เขาอยากได้เนาะ
นี่ของแท้เนี่ย
แม่นแม่น
คือเราติด
<laughs>
ไปมันคือแท้
ว่าเป็นสิยกปลาไหลใหญ่โชว์แม่ก้นมาหันไหมครับ
เฮ้ยเจ้าเสียมกัน
เออ
ด้วยกันนะ
ใส่อีกอ่ะ
ถึกแล้วครับบาทนี่
เสียมกัน
กูแล้วกัน
จัก
เอาเสียมมานะวัน
ก้นกัน
ตัวตะมู
ระดับระดับ
ว่าได้สัวได้เขาบอกก้นก้นเลย
ผ่านปลาไหลแล้วครับ บ่ต้องห่วง
สงสัยสงสัย
ข้อสงสัย
เอานะโกที่จะแท่ง
เอออันนี้คือ งานอยู่เรื่อง
งานแล้วบาทนี่
แต่พวกเป็นงูเด็กแฮะแม่นแต่ว่าเป็นงู
โอ้งูมันลงได้อยู่ครับนี่แข็งปะนี่
สองหัวแล้ว
เอาไปยัดอัวเลยครับมันได้นี่
<laughs> เจ้ากินว่า
กินสิพาเฮ็ดกินนี่
งูสองหัวได้งูกินปลาไหล
จำสูตรมาแล้ว เว้ย
งูแสงพระอาทิตย์เต๋เขาว่า
บอกดิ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 กเห็นบ่
แม่นคือยังหูหัวกระดิ่ง
มา
แต่ไม่ว่ามันมีงูเหลี่ยมย้อนหัวมึงวะเนาะ
นี่
ติดติดติด
เพิ่นว่าบางหันเพิ่นลากงูเหลี่ยมตัวสำขานี่แหละครับไปปล่อยไว้สร้างของอื่นเพิ่นสาปลาเพิ่นพ้องูเหลี่ยมใหญ่เพิ่นบ่กล้าขา
ตัวนี้โมเมนสลับอ่ะ อันโมเมนงูนี่มา
อ่อนบ่ อ่อนหนวก
นี่โอ้โหพี่นี่
ปลาไหลเป็นตาหลายซะเนาะครับบัดนี้
คือตุ่งแห้งแต่ละวันเจ้าถอดกระดูกไปเลยโอ้
หนูอ้วนหนู งู
เป็นงูอยู่เฉยหรอก ตัวตะมู
คือไม่
แมนบ่แมนเลย
อันนี้คืออยู่แต่ว่ามันเป็น
โอ้ บ่คือเด้อบาด เมื่อย
อันนี้คือก็อันว่าอาหารอยู่ อันนั้นน่ะมันแข็งกึ่งกึ่งกระโดดเนาะ
ควายหนูขุดไปใหม่อยู่ตัวนั้นครับขี่ควายใหม่ๆแต่ไม่หยอดยิ่งอยู่ตัวนี้
แม่เราบอกโจมางานอยู่ในประเทศ
จกบ่มี
มันจบสี่เหลี่ยมทีเย็น
หันตัวหน่อยมันขาดไปเลยวะ ดินแบบนี้
ยินต่ม
แท่งถือปลาไหลเน่าแล้วพวกนี้
แต่ว่าสายมัน
พูด
ไปหลายหลายแต่ว่า รู้หมดครับ
เขาช็อตเอาตัว
เพิ่นบ่ให้ลงเพิ่นมีแนวช็อตอยู่
ผมเห็นแล้ว
ใส่
อยู่สางนั่นแหละ
เอา เขาก็จะช็อตเอา
มันก็ตาย
มันมีแนวช็อต
ว่างว่างอยู่หั่น
คงลงเลย
นาดว่านั่นน่ะแหลมเพิ่นว่าว่าอุ้ยแหลมอิเล็กทรอนิกส์เพิ่นตัวเด็ดหรอกเออมันต้องข่อยกินก่อนหมู่เจ้าจึงกินนั่น
เพิ่นว่าเพิ่นกินตัวใหญ่ก่อนเฮายังกินตัวน้อย
มันต้องข่อยเฮ็ดแล้วหมู่เจ้าต้องแทงก่อนก็เลยว่าเอาโลดครับ
ก็เบิดตัวเบิดหอดปลาตัวนี้
เว้ยมันปลาไหลหน่อยพุ่นเหรอมันออกมา
อิเล็กทรอนิกส์เนาะ
เบิดคำสิเว้าอีนี่ว่ะ
ไปเราตำรวจมาจับรถไป
ฮะ จับไปจับเจ้าเจ้าเอาบัตรต่างดาวมาบ่
จับหมดนั่นแล้ว
เด้ หมอเขาห้ามซอดเด้
แม่นแล้วนี่เดียว
เอาโทรศัพท์มากดโทร
เฮ้ยเบอร์แม่นเลี้ยงมันสุด
แม่นบ่เด่น
มันปลาไหลเอาจังวะนี่มันถืออยู่
ถือเย็นเลย
ถืออยู่ได้เลี้ยงมันติดป้าไปเลย
ก็เฮ็ดเย็นอยู่นี่
แท้มึงเอากระแหลมต้นแทงรัดไว้ในบาง
แทงซ้ำ
มาว่าเนี่ยนะท่านได้ปะเนี่ยว่าเอ้ยคนน่ะจะพระเอก
ครั้งตัวใหญ่
มีแฟนมาคน
ไงในวงการว่าน่ะจะว่าว่าเขากล้องเนี่ยจะว่าเขากล้องเนี่ยอย่าจำมาเลย
กูตีโตกูก็ได้เขากล้องอยู่
มันก็ซ้อทางหนึ่งออกในเพียงหาง
ถึกแล้ววันนี้
มันติพาปืนเจ็บไปอีก
ปืนเจ็บ
เกี่ยวเหมือนกัน
สิว่าปืนเจ็บมาวันไปอีก
มาเด้อครับเด้อมหาสารคามบ้านเฮา
ก็บอกเล็กขัดก็ได้แล้วปืนจับปืนจับ
กินต้มปลาเป็ดปลาไหลไง
นั่นน่ะมันสิพาปืนเจ็บไปน่ะ
แทงสดๆหาแนวกินสวย
เอา อืม
เอาคัดแล้วลอกขึ้นมาโอ้โห
โอ้โห
ปลาไหลตัวแรก <laughs> เอา ถือว่าถือว่าต้องมีตัวใหญ่ครับมีตัวน้อย ต้องมีตัวละโล <laughs>
นี่นี่หูนี่คนเอา
ถือว่าหมานครับ มันต้อง แทงไปถึงแล้วมันต้องวัดซอยกันหลายๆมือครับจังสิได้มั่นใจว่าแม่นปลาไหลแท้
บ่ได้เข้าไปออกจกเนาะ
โอ้ยเสียมงัดนี่ไหมมางัดเอาเสียมมางัดพี่แม่น
งานฝั่งไหน
งัดซอยกัน
นี่งัดอยู่พื้นนี่
งัดขึ้นแล้วก็หาแ
ขึ้นเบิดเลย
นี่เลยเออ
ทงน้ำหูครับบัดนี้
ยังว่ากัดมันถือมันดูดมือตื้อๆตัวยังว่า อันนี้ละจับจับจับงอกจับทางอยู่พระบาท
มาพอไฟใหม่ปลาครับมาดับซอยกันเพิ่น <laughs>
ตาย
ดับเพลิงเก่าครับดับเพลิงเก่า
ความดีอย่างที่บอกไว้ไหนมามาถาม
ตาย ตาย
เห็นเห็นเพิ่นมาจุดไฟใหม่ก็เลยมาดับไฟหน้าเขาเจ้าครับนี่มาแทงปลาไหลให้เพิ่น
ใหม่อีหลีว่าใช่ไหม
จัก
ใหม่อีหลี
จักผู้ใดผู้จูดว่าสิ
เมียน เล็กน้อยบ้านใดว่าจูดแล่นไปทางไหนบุ
ต้องทำความดี ป้าเปิดจีไฟแช็กที่ไหนว่าบ่ติดดิ
มึงอย่าเว้ามึงอย่าเว้า มึงหาเรื่อง
ออกกำลังกายครับ
นะโอ้ย
เพิ่นเพิ่นเดี๋ยว
มาใหม่เว้ย
ถุงกระดางผู้ใดบุญ
อยากกินข้าวขาดนะ
ถุงกระดางปลาไหลผู้ใดบุญมันใหม่เลยเนี่ย
เอาถุงอะไรตี สาดเอาถุงอะไรตีไหม
ผมมีแนวเห็ด ว่ามันสิใหม่เล่นๆน้ำลุกบึบบึบบึบอีหลี
เนาะ เว้ย แล้วมาที่กองหน่อยๆไหมเบบขึ้นไหม
เอาครับ
อุ้ยวันอุ้ย
โชว์สเต็ป
อุ้ยมันหวันเนาะ
ไม่ที่ไหนจุดบ่ติด
เออพูดว่าเออเห็นเรียนมันใหม่อีหลีก็ได้อยากไปใหม่ขึ้นมา
เอาอะไรดับ
กันมัน กันมันทางนี่วัน
อะไร
วัน วัน
อะไรกินซะเลย
วันกันมันทางรถเดี๋ยวมันพัง
นี่ครับมันพามานี่ข้างนี่
จบเลย
บ่ โชคดีล่มไปทางแปลนคันล่มมาทางนี้เราเว้ย
อันนี้ทาง อันนี้ทางรถมันเสียงมันเรียบซื่อๆนี่นี่มันบ่ใหม่ปื้อปื้อไป
เอาทุกคนดีทุกคนดีทุกคน
ไปไปครับไปไปแจ้งต่อเฮาที่นี่
โอ้ไหวเลย
โอ้บ่ไปไหนมาไหนแล้วคนใจจับ
ดับพึ่ง
นี่เขาก็ว่าบ่เป็นตาเฮ็ดลิ้นตัวนี้ โอ้ย พูดว่าบ่ได้สนใจยัง แค่เดียวบ่ได้เหลียวเบิ่งเฮาเนาะก็เหลียวเบิ่งเฮาก็ไม่หยังเนาะ